อ่าสวัสดีครับแฟนๆชุดขยันหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบห้า เดือนแปด หกสามนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูผลวันที่ สิบสี่ กันนะครับ จับแบบว่าไม่เป็นตัวตนนะฮะจับเอาของคนอื่นออกมานะครับ จับมาไม่หมดด้วยนะครับอ่าดูผลตามนี้นะครับ หกสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะฮะมีหลักศูนย์นะครับ แต่สองศูนย์หายไปนะ เจ็ดหนึ่งก็มีหลักเจ็ดนะครับ แต่เจ็ดหนึ่งไม่มีนะฮะ อ่าห้าหนึ่งสี่ศูนย์หกนะครับก็มีหลักศูนย์นะครับ แต่ศูนย์หกไม่มีนะครับ ห้าหนึ่งสี่นะ นี่ศูนย์สามหนึ่งเก้าสองนะครับ ก็ได้เก้าสองตัวเดียวนะ อืม สรุปแล้วเมื่อวาน จับมาไม่ครบนะจะมีศูนย์หกตัวหนึ่งนะครับแต่จับมาไม่ครบ ก็ได้แค่นี้นะครับสองเก้าเก้าสองนะฮะ ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่ตัวตนเขานะครับใช้ดึงจากกลุ่มนี้ออกมานะเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับวันนี้ได้แล้วครับมีตัวตนแล้วฮะ อ่อน ลืมให้ตัวนี้ไปนะครับ รูดนะครับ หกห้านะครับหกห้านะ รูดบนล่างนะครับ ทั้งวันเลยนะครับวันนี้ อ่าจับได้สามชุดเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับชุดขยันนะครับห้าเก้า ห้าสองห้าหก เก้าสองเก้าหกแล้วก็สองหกนะครับ แปดสี่แปดศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์นะครับ ที่สามห้าแปด ห้าสี่ ห้าศูนย์นะครับ เก้าแปด เก้าสี่เก้าศูนย์นะครับ สองแปดสองสี่ สองศูนย์นะครับ หกแปดหกสี่แล้วก็หกศูนย์นะฮะ เด่นวันนี้ หาตัวเด่นยากนะครับ แปดหกห้าสาม แปดหกห้าสามใช้ตัวนี้มาเป็นตัวเด่นนะ แปดหกห้ามีแค่แปดหกห้านะ เอาที่แปดก่อนนะครับเลขแปดมีแปด สี่นะครับ แปดศูนย์ ห้าแปดนะครับ หกแปดนะฮะ ส่วนหกนะครับหกมี ห้าหกนะครับ เก้าหก สองหกนะครับ หกสี่ หกศูนย์ เลขห้านะครับห้ามี ห้าเก้านะฮะ ห้าสอง ห้าหกไปแล้วนะฮะ ห้าแปดไปแล้ว ห้าสี่นะ ห้าศูนย์ครับ ปึ๊บอ่าเท่านี้นะครับ V shape ของเรา นี่ครับ ห้าเก้าแปดนี่ ห้าเก้าแปดนะครับเอาหลักห้าไว้ก่อนนะ อันนี้คือแปดสี่ศูนย์ตัวล่างครับอย่าทิ้งนะครับ ห้าเก้าสองติดกันนะครับ ห้าเก้าหกนะครับห้าเก้าหกนะ ห้าเก้าสี่ ตัว V ตัวหนึ่งนะครับ ห้าสี่หก นะครับ น่าจะเท่านี้น่าจะประมาณนี้นะ ห้าสองหก ห้าสองหกห้าสองหก ห้าเก้าศูนย์ หกศูนย์นี่ก็ เด่นเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ข้างหลังนะครับ อืมโอเคประมาณนี้เลย ไม่น่าพลาดวันนี้ดูแล้วเลขสวยนะครับเลขสวยมาก สามตัวและสองตัวนะครับ นะครับโอเคครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูพาไปดูผลสรุปหวยไทยกันนะครับ อ่าคำเตือนนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อย่าลืมที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ